ใช่ไหม คำนี้ของใคร
น้องพิม
โอเค ของน้องพิมพ์ ตั้งใจตั้งใจตั้งใจ
ใจเย็นๆใจเย็น
น้องพิมน้องพิมไม่ต้องเอาพริกหรอกค่ะเพราะว่าพริกเผ็ดเผ็ด
อ่ะหนูกัดก่อน
โอเค
จ้ะ
ได้
อ่ะกัด
เอาคำใหญ่แค่ไหน อ่า ชิ้นไหนเลือกกันเลย เอาเป็ดชิ้นไหน
ต้องเอาแตงกวาด้วยนะ
อ๋อใส่ ใส่แตงกวาด้วยเหรอ อ่า โอเค
อันนี้ไม่ต้อง เอา
อ่า เลือกเอง เลือกเอง อยากได้ไหน
น้องจะกินอะไรก็ค่ะ
เอาเลยนะ
อืมอืมอืม
เอาชิ้นเล็ก
อืม
ไหน
อืมอืม
อืมฉีกฉีก
ถึง
แบ่งให้น้องพิมพ์หน่อยค่ะ ใช่ไหม
อืม
เอาซอสไหมคะ
ผิดด้านเปล่าวาง วางยังไง วางยังไงให้สวยๆ อีกด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่ง
อีกด้านหนึ่งกลับด้านกลับด้าน
กลับด้าน กลับด้าน อ่า
เอาซอสไหมคะ ซอสไม่เผ็ดนะ มันเป็นซีอิ๊วลูก เป็นซีอิ๊วไม่ใช่ซอสพริก
จิ้มดูก่อน จิ้มดูก่อนเอาให้ให้ความมั่นใจ
ลองเอาเรานิ้วชิมเอานิ้วชิม
อ่ะ นิ้วจิ้ม
เอานิ้วจิ้มหน่อยชิมดู
ใส่ไหม ใส่ไหม อ่ะ ใส่เอง ให้มันเป็นศิลปะนะ อื้อหือ
เยี่ยมมาก เก่งมากค่ะ
อื้อหือ โอเค
เอาทาให้ทั่วเลยใช่ไหมลูก
โอเคค่ะ
ต้องทาให้ทั่ว
โอเค อ่ะ พอแล้ว
ๆ ขอบคุณค่ะ
อ่ะ แล้วห่อ ใครห่อให้คะ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวป๊าป๊าห่อให้ โอเค ห่อเองเลยเหรอ อือหือ ต้องพับก่อน พับด้วย พับด้วย พับ พับด้านข้าง พับด้านข้าง อืม พับด้านข้างเขาอย่างนี้ อย่างนี้คะ พับสวยๆ พับด้านข้างเขาอย่างนี้นะคะ อ่ะ แล้วก็ม้วนมานะคะ ก็ม้วนมานะคะ ม้วนมานะคะ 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 นี่ สวยไหม
อ่ะกัด กัดเล็กๆ ค่อยๆกัด กัดแล้วก็ดึง โอเค แล้วก็เคี้ยวลูก
เป็นไง อร่อยไหม
อร่อยไหมห่อเองอร่อยไหม
น้อง
อ้าว
น้องขอกับ
น้อง น้องพิมพ์ต้องกินของน้องพิมพ์มาให้หมดชิ้นก่อนสิลูก หืม
อืมปลื้มใจจังเลยลูกสาวชอบกินอ่ะ
อืม
<laughs>